สวัสดีค่ะ อุ้มชาแนลค่ะ มาค่ะ มื้อนี้น้องอุ้มสิพามากิน กุ้งนะคะ เมนูกุ้งนะคะ อ่า กุ้งลวกกุ้งนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มค่ะ นี่แซ่บๆค่ะ แล้วก็จะมีแบบสุกกับแบบดิบนะคะ มื้อนี้น้องอุ้มมากินกาแฟน้องอุ้มค่ะ สวัสดีแน่ทักทายแน่
สวัสดีครับ
ทักทายไหมบ่ได้ยินเมื่อกี้เว้าอัน
สวัสดีครับพี่น้อง
จ้า มาค่ะ มากินนำกันค่ะ อ่ะ อุ้มมีจานรอง แฟนของอุ้มบ่เข้ากล้องอีกคือเก่าค่ะ กินจ้าเฒ่ากิน น้ำจิ้มเฮานะคะเนาะ อืม มีแบบสุกกับแบบดิบนะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ นะคะ ผักกาดมีบักทั่วด้วยค่ะมื้อนี้ อืม น้ำจิ้มด้วยเนาะ แซ่บๆค่ะ มาด้วยค่ะ กล้องจะมืดๆหน่อยนะ มืดบ่เธอ
อืม
มื้อเช้านี่ฝนตกนะจ้ะ มื้อเช้าฝนตก
กุ้งมันเลยออกปะ
อืม แฟนน้องอุ้มไปจับกุ้ง ที่ตลาด
อยู่ตลาด
<laughs> สายๆมากอะ แดดออกค่ะ อืม ไก่กระตาก ค่ะ ไก่กระตาก มัน อั่น ถ้าคือว่ามันฟักแล้ว
ไข่
มันสิไข่อีก คือว่าไข่ละสิบเอ็ดหน่วย
คนละตัว
เออ อืม แฟนหนูอุ้มเลี้ยงไก่ตีค่ะ ไก่เป็นกระต่าย ไก่เป็นไข่ อืม ง่าย ไก่เป็นไข่สิบเอ็ดฟอง ฟักรอบแรกแปดค่ะ แปดตัวแล้ว ง่ายแล้วค่ะ ตอนนี้ไข่แล้วสิบเอ็ดหน่วย รอฟักค่ะพี่น้อง มันกระตากห้อง มาจ้ะเด้อ มากินน้ำกันค่ะ มากินกุ้งน้ำกัน ค่ะ มีทั้งสุกทั้งดิบ เบิ่งค่ะ มันกระต่างอย่างเธอ
จับ
มันบ่ได้ไข่บ่ บักปัวบักทั่วปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ
ว้าวว่ารถ
ไปกินมะเขือไปแล้วเขามามะเขือ เสียงไก่เด้อค่ะเด้อ อืม แซ่บ น้ำจิ้มน้องอุ้มสูตรเฮ็ดใส่น้ำปลาแดกเด้อค่ะ กุ้งสดดีเนาะ หวานจ่วยๆ ยังเจ็บแขนมองฉีดวัคซีนบ่ ยกขึ้นเจ็บบ่ แฟนน้องอุ้มไปฉีดวัคซีนมาค่ะ อาการหลังฉีดเป็นยังไงบ้างเธอ
เกีย
เพลีย ง่วง เพิ่นเพิ่งไปฉีดเข็มแรกค่ะ น้องอุ้มฉีดไปแล้วหนึ่งเข็มนะคะ เข็มที่สองค่ะ วันที่หนึ่งกันยาค่ะ ฉีดของแอสตรานะคะ อืม น้ำจิ้มค่ะ มะเขือหวานมากเลยค่ะ อืม เย็น ลมพัดมาเย็น พากันนั่งกินอยู่ครัวเด้อค่ะ น้องอุ้มอยากออกไปนั่งกินอยู่นอกบ้านอยู่ค่ะ แต่ว่าฝนตกเนาะ มันซุ่มค่ะ มีมดพร้อมก็เลยบ่ออกไปนั่ง น้ำจิ้มนะคะ นัวๆค่ะ อืม มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน หัวกุ้งกับมันมันแซ่บหน้าน้องอุ้มมันแน่เด้อค่ะ ไม่ ก็ยังกินบ่เบิดอยู่ <laughs> มื้อนี้น้องอุ้มเฮ็ดอิหยังก่อเฒ่า ลำไย ข้าวเหนียวเปียกลำไยนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินน้องอุ้มก็เฮ็ดบ่เป็นดอก น้องอุ้มก็เปิดคลิปเบิ่งเอา แซ่บอยู่เดะล่ะจ้ะ นี่ค่ะ วันหยุดของเรานะคะ มื้อนี้วันอาทิตย์ แซ่บบ่เด้อ กินบ่ปากบ่เว้าเลยเนาะเจ้าเนาะ กุ้งโลนึงเด้อค่ะเฮ็ดบ่เบิดเด้อค่ะนี่ ซื้อมาโลนึง นี่ค่ะ อืมอยากให้มากินนำกันเด้เนาะพี่น้อง เนี่ยอยากให้มากินนำน้องอุ้มเด้ อืม แซ่บ โดนๆกินเทื่อก็แซ่บเด้อค่ะ แต่น้องอุ้มเป็นคนเว้าบ่ค่อยเก่งเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นเว้าบ่ค่อยเก่งสู้น้องอุ้มดอก เพิ่นอยากอายกล้องพร้อม เพื่อนออกก็บ่ออก อืม กุ้งนี่น้องอุ้มล้างเอาอีหลีใส่โซดาเด้อจ้ะ อืม เสียงไก่ เธอเธอว่าไก่เธอ มีตัวแม่ตั้งสี่ตัว เธอสิเลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์บ่
นี่มาขาย
ฮะ
นี่มาขาย
เอ้าขายได้อยู่บ่ นึกว่าขายได้แต่ตัวผู้ ผู้ใดสนใจเด้อจ้าเด้อไก่ตีเด้อ แฟนของอุ้มเลี้ยงไก่ค่ะ เต็มบ้านอยู่ มีจักโตละเธอตอนนี้ไก่นำบ้าน สองห้าเจ็ดแปดเก้าโตได้บ่ ที่ยังเบิดนะ รวมที่ยังบ่ฟัก
ประมาณนั้น
มาเด้อจ้าเด้อมากินน้ำกันกับน้องอุ้มเด้อ แซ่บๆค่ะ กล้องมืดวะค่ะ อาจสิมืดหน่อยนึงเด้อ สุกก็อยากได้ดิบก็อยากแต่ว่าสุก ขี้คร้านแกะนี่ก็กินอันนี้ดีกว่า อืมพอเริ่มอิ่มแล้ว เสียงดูดดูดหัวกุ้ง <laughs> อืม เสียงไก่
เป็นหยังวะ
ไก่ค่ะ ต้องเท่ากับว่าใส่
พานั่ง
หัวกุ้งกับมันมันค่ะมึง หัวกุ้ง มันดี อืม ย้านบ่เบิดอยู่ค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มก็แซ่บ เผ็ด เผ็ดร้อน อะ นะ น้ำจิ้มนี่น้องอุ้มเฮ็ดเองนะคะ ถามสูตรได้ค่ะ มาค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ อืม พริกจักโตกัน นี่ค่ะ อืม อิ่มมากเลยค่ะ ขออนุญาตกินน้ำด้วยค่ะเด้อ อื้อหือ ค่ะ อิ่มมากเลยค่ะสำหรับ อ่า เมนูกุ้งนะคะ น้องอุ้มก็ จบคลิป อ่า การกินกุ้งนะคะ ให้พี่น้องได้เบิ่งไว้ส่ำนี้เนาะ ค่ะ น้องอุ้มก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกท่านเด้อนะคะ แล้วก็อัน ไหนจะแฟนเพจนะคะ แฟน YouTube แล้วก็แฟน TikTok นะคะ ที่ให้การติดตามน้องอุ้มนะคะ น้องอุ้มขอบคุณหลายๆกับการติดตาม ติดตาม <laughs> ขอโทษขออภัยค่ะ น้องอุ้มก็ขอขอบคุณหลายๆกับการติดตามค่ะ สิ่งใด ที่น้องอุ้มผิดพลาดนะคะเว้าบ่ม่วนหรือทำกริยาบ่เหมาะสมจั่งใดน้องอุ้มก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้เด้อค่ะเด้อจั่งใดก็ขอให้ติดตามอุ้ม ชาแนล นะคะ ทุกคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อติดตามคลิปคลิปต่อไปของน้องอุ้ม ชาแนล ค่ะสำหรับมื้อนี้น้องอุ้ม ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ